จะเอามาใหดเป็นตีเซาเฮ้สบายดีทุกคน นรามาเจอกันอีกแล้วกับสองที่จะพาทุกคนเนาะไปเลาะไปเที่ยวบม่ว่าจะไปนอกไปในสถานที่เนาะไปเบิดเลาะเที่ยวเลาะกินเลาะสมเลาะเบิงจังสันเนาะทุกคนเมื่อนี่ได้มาสถานที่นี่นั่นก็คือเป็นวัดเนาะ้างหลังเฮานี่เป็นสิมเลยอารามเลยเป็นวัดอ่าที่ตั้งอยู่บ้านนายางเหนือเมืองน้บากแข่งหลวงพ่บางนี่นเองเนาะซึ่งว่าได้ยินเสือเสียงเฮงน้ำมาด่วนนานแล้วเนาะ แต่ว่า,ายังบ่เคยมาสัมผัสตัวจริงจักเทือมื้นนี้ก็ได้มาแล้วจะพาทุกคนมาเบิ่งมาทําความรู้จักกับวัดสถานที่แห่งนี้เนาะวัดที่มีอายุยาวนานหลายห้อยปีเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในขงเขตนี้เลยเนาะเป็นวัดบ้านนายางเหนือเมืองน้ําบากแขผงหลวงประวางนั่นเนองเนาะทุกคนเนาะสังเกตเห็นว่าเบิ่งข้างหลังนี่อันนี้เป็นซิมเป็นซิมที่เก่าแก่เลยเนาะยังเป็นอาหูบ แกไมนยังเกาะขาเจ้าติดอยู่ถึงกันนะหลังคาสิมเนาะเป็นหูบสร้างสามหัวนั่นเองแล้วกันบึงลวดลายนั่ทุกคนเนาะมันมีหลายอย่างอยู่ในนี่ที่จะเราให้ฟัง้ะทุกคนเนาะเริ่มจากการก่อรสร้างของสอิมแห่งนี้เพิ่นว่าตัวนี้โมเมนปูนซีมังนี่อย่างนะทุกคนตัวนี้เป็นปูนที่ว,าว่าเขาเคี่ยวเคี่ยวนะเคี่ยวมากานาดน่้นมาว่า เป็นปูนที่เข้าเคียวมากเป็นปูนขาวนะที่ว่าเขาา้าออกมาเผาแล้วก็อบเฮดแ้มันแบบว่าจังไรวาเป็นผงเป็นผงนล้วละกะัมาผสมกับน้ำอ้อยน้ำอ้อยที่ว่าน้ำอ้อยเทากินนะเอาง่ายๆช่น้ำอ้อยที่เทากินนะเมื่อมันมาผสมกันมันจะ็ด้ปูนกับน้ำอ้อยหั่นแข็งตัวนะทุกคนเราสามารถก่อสร้างแบบนี้ได้ถูกไหมเสาอย่างซี้จะโบแมนปูนสีมังนะทุกคนเออตัวนี้กะนหาก,ก็เคยหู้ว่ามันมีแบบนี้อยู่ใน าการก่อสร้างนะเนานะถ้าว่าคนสมัยนี้คือที่บอบอ,บอใครได้ยินปะ่นะเนี่ยเนาะอันเรื่องการเอาปูนเขี่ยวมากมาเห็ดก่อสร้างมีอย่างนี้เนาะก็คือเมึงจากเพดานของวัดเนาะยังเป็นไม้เป็นไม้เก่าแก่เลยสีก็ยังยังคงอยู่นะเนาะเพิ่นจะแค่บูรณะรักษาเนาะจะบ่มีการหือ้อถอนและะ้วก็เฮ็ดใหม่เนาะทุกคนมองมอ่าวัดนี้สร้างขึ้นบ่แมน่น น่าจะเป็นซิมเนาะซิมนี่สร้างขึ้นปี1963อ้หลายปีแล้วนี่ยเจ็ดแปดสิปีแล้วได้นี่ยพศอ1963เนาะแต่ว่ารูปที่ว่าเพิ่นอ่าแต้มอยู่ทั้งหน้าของซิมนี้จะเป็นรูนอ่ามีทั้งนรกแล้วก็มีทั้ทงสวรรค์นเนาะ แล้วยับมาเบิง่งทางนี้ทุกคนทางนี้จะเป็นศาลาเนาะเป็นศาลาเก่าเลยราคาเบิง่งคานคานของศาลาเนะาะศาลาย่างนี้ยังเป็นคงความดังเดิมไว้หลายเปอร์เซ็นต์เติบเนะาะแต่ว่าซีมีนแนวแปลกใหม่มากนี่เนวใหม่ๆเข้ามากับมีแต่พัดลมแค่นั้นเนาะหลังคาย,ย้องเป็นสังกะสีต้งเดิมเลยทุกคนเออหลังคาแล้วก็ยังเป็นสังกะสีอยู่แต่ยวาบหัวเป็นมัดอย่างไรในเสถึงนั่นแหละทุกคนเห็นปะผู้ใดญหู้ก็บอกเลยได้ เอาเป็นผาเลืองเนาะมัดใส่เคลื่อนก็ก็ได้นะก็ได้ที่ข้าเจ้าตัดยิบนะเจ้าเฮ็ดหมัดทีอ่อย่างงูใช่ไหมถือว่ามีความเป็นบูฮานอากาศมีความเป็นเอกลักษณ์เนาะทุกคนนาะสำหรับวัดอานายางเหนือเมืองน้ำบากแขวงหลวงขวางเป็นวัดเผลือนั่นเองเป็นวัดคนหรือคนลือ เบืองนี้นะทุกคนตัวนี้จะเป็นหางลินเป็นเล็กเป็นสัง่งแผ่นสังกะสีใหญ่ๆเนาะปกติเราเห็นหางลินที่ว่ากับเจ้าเห็ดนี่ส่วนใหญ่จะเป็นอันหางลินน้อยๆนะเป็นว่าหับเอาแต่อันสังกะสีหรือว่ากระเบื้องฝั่งเดี่ยวนะแต่ตัวนี้จะหับเอาทั้งลังคาสิมและกับลังคาสลาเนาะใส่น้ำกันจะเป็นหางลินใหญ่ๆแบบนี้เนาะใส่เล็กลวดหมัดออกทุกคนโอ้งาม บอกเลยหาเบิ้องจังซีได้ยากเนาะทุกคนเดี๋ยวชิพาทุกคนไปเบื้อ,อาหอ,หอบๆนี้เนาะนี่คือเขาสังเกตเห็นทั้งหน้านี่จะเป็นแทงหินจะเป็นก้อนเป็นก้อนเนาะเขาจะเอามาเลี้ยงกันไว้ยังซีเนาะทุกคนตัวนี้ภาษาภาษาลาวเขาเกิเอิ่ว่าก้อนหินธรรมดานะั่นแหละแต่ว่ามันมัน,ม,นมันมีความพิเศษนั่นก็คือตัวนี้คนลือ้อ่นจะเอามาเห็ดเป็นตีนเสารเออ เป็นหินเนาะเป็นหินแท่งเป็นหินก้อนแบบนี้มเฮ็ดเป็นตีนเสาทุกคนเนาะอันนี้เป็นงานงานเอามือเฮ็ดเมื่อทุกทุกอย่างนะบริเวณห้องงานเฮ็ดเนาะเป็นหินเด้บริปุ่นได้ทุกคนเป็นหินก้อนๆนี่แหละแล้วเขาเจาะมาเจาะนี่หน่ทุกคนเห็นปะเจาะเป็นห้องน้ำเนี่ยเอาไว้เพื่อเอาน้ำเทใช่เนาะตัวนี้เอาเอาอันเสาเต่งไว้ข้าขึ้นไปเฮ็ดเฮือนเนาะเดี๋ยวสิพาไปบึงอ่า เป็นเฮือนเก่าแก่เนาะชนะงเก่าแก่เฮือนคนลือนะ่อเนาะตะกี้เนาะตัวนี้เป็นแทงหินที่เอาค่ำเสาเนาะแล้วก็ทั้งนี้เอาน้ําใส่เพื่อบพ่ให้พวกกันขึ้นเสาเฮือนนั่นเองโอ้เป็นว,ว่าวิธีชีวิตท,ที่ว่าเขาเจ้าอ่าแสดงให้เห็นเลยเนาะว่าคนลาวสมัยตะกี้เนาะหัวคิดประดิษฐ์สร้างโบโบเพ่สมัยนี้เลยเออเมืองนี้นะทุกคนถือว่าอันนี้บด้มันมาจากเฮือนหลังเดียวเนาะทุกคนหลายหลังเนาะมากองไว้จังซีเนาะ ซึ่งว่าสมัยนี้เนาะกขาเจ้าไซปุ่นเป็นคอนกรีตเนาะเฮ็ดเป็นเสาเฮือนแล้วเนาะเพิ่นก็เลยว่าได้หื้อมาเนี่ยแต่ว่าบางบางหลังบางหลังยังคงสภาพเดิมอยู่ทุกคนยังคงสภาพอันน่ะการเฮ็ดเสาแบบดังเดิมเนาะโดยที่ใส้เสาไม่แล้วก็ตีนตีนเสาจะเป็นพวกหินแบบนี้เนาะทุกคนาะเออน่าสนใจคอยหาก,ก็เคยเห็นเนาะทุกคนาะมัวเป็นธรรมดา ก็ถือว่าเอามาไว้นีดนเติบแล้วเบื้องกะจนมีอันไข่จนมีอย่างขึ้นมาแล้วนะมีเทามีอย่างจับมาแล้ววัดนี่เพิ่นกำลังนะอ่าก็สร้างประตูโของอยู่นะทุกคนนะผู้ใดได้กก่มาเมืองนบากแขวงวงพระบางสามารถมาแวะชมแล้วก็มาเป็นเจ้าสทาเพื่ออ่าบุรละะหักษาวัดนี่เนาะได้เนาะถึงว่าวัดนี่ถือวา่าเก่าแก่หลายหลายปีเติบแลทุกคนนะ่ะทางนี้จะเป็นพระาธาตุทุกคน อาประธานหรือว่าทางขึ้นนี้จะเป็นอาตัวไม้แล้วเนะาะที่ว่าเป็นสางขึ้นไม้ละมาเบอ่งทาั้งนี้ทุกคนทาั้งนี้น่าจะเป็นหอกองเก่าเนาะเห็นไหอู้เป็นหอกองที่ว่าเอาเป็นเสาตีต๋ๆอย่างซี่นะทุกคนะเห็นปะคือปนเหุอย่างซี่นี่ผมจะใส่ใส่อันน่ะตีนห้องเนาะเป็นปูนอย่างซี่นะเพื่อเพ่ให้ปวกกัดขนาดพอใส่อย่างซี่ังปวกกัดนะทุกคนะถ้าใส่อันน่ะ ตีนโตเป็นหินฮะแล้วเอาน้ำใส่นี่จำบ,บ่มีปวกกันนะตัวนี้ตัวน่าจะหลายปีเด้อหลายสิบปีเด้อนะเป็นหอกองเก่าเดี๋ยวนี้มันสร้างหอกองใหม่เรียบร้อยแล้วเออเบิงเบิงความเป็นสิมเบิงความเป็นหมู่ฮานนะุกคนะาะเบิงจากสิมน่งามหลาย่อยมากขนาดทุกอย่างเนาะเห็ดแบบด้วยอัตโ,ตโนมือเลยเนาะ <laughs> จำบ,บ่มีพวกอานัเน,นมาสวยเลยกระเบื้องก็เป็นกระเบื้องดูเก่า นี่ผลไส่ไหมนะทุกคน่ะตัวนี้แบบผู้แล้วดิอุ้ยอันนี้ไม่อย่างนี้เสาอี๋อย่างพวกแหละเอาเหีนหนี่น่าจะเป็นปูดเนาะทุกคนน่ะสบายดีไอ้จัวไอ้จัวอยู่วัดนี่มีอันคู่บาจักตุลมีคู่บาซองนะ่ะไอ้จัวจักตุล <S S S 2> อ๋อไอ้จัวฮนะุกน่ะอืมฮู้บอกไอ้จัวตัวนี้มันเสาอี๋เลยเสาเล่น้อยๆนี่มูฮู้เนี่ยมูฮูเกันนะเนาะงามเนานนะวันเนาะ เบื้องนั้นนี่นะเพดานวัดนะยังเห็ดด้วยไม้นะทุกคนทาสีธรรมดาเนาะอันนี้จะเป็นอันนี้เป็นกุฏ์วะจ้ะหงนอนนะเนาะกุฏิอนะไรเนาะอันนี้เป็นเฮือนครัวหวะแม่นวะหอสันเข้าอ,อ๋อเดินเข้าใจได้โอ้เงาเนาะอันนี้เป็นอ่าจั่วอยู่นี่เพคนเอืน่นว่าหงนอนกต่คือจิเป็นกุฏิไอ้จั่วนั่นแหละนาะ ขอซิมอันนี้คือภายในอารามหลวงหรือว่าซิมบ้านเฮาคนนั้นเองทางในจะเป็นสีแนวเก่าๆสมัยตะกี้นะทุกคนนะเสาก็ยังปิดเสาปูนถ้าเปกเป็นเสาซิมังนะทุกคนอันนี้จะเป็นหอธรรมะตอนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดบุญอย่านะมีการเทศบ่เป็น บุญกระถินเป็นบุญพระเวทเนาะมันจะขึ้นกุบ่ามันจะขึ้นมะเทศอยู่เทิงหอธรรมะแห่งนี้เนาะโอ้งามขนาดสวัสดีทุกคนเดี๋ยวขอส o o ก่อนเนาะก่อนจะ,ะกล่าศไส้ขนานอันนี้เป็นคล้องทุกคนค่อนข้างมืดเเนาะพอดีบอกไปจั่วเป็นไข่แฮงเมื่อกี้นี้ถาเถอะทางหลังสิมเนาะจะมีแทงศิลาวาดหูแปแต้มหูป เป็นสัตว์สาวาสิงเนาะนะคะมีอันนี้บบหูเม่นอย่างเนาะคนไผ่หูก็ช่วยบอกได้เนาะเป็นแถงศิลาเกี่ยวบอกเกี่ยวกับเนี่ยนะของโบหูเลยจะมีตัวลิงตัวนกตัวกาเนาะตัวงูงเงี้ยวเกี่ยวกับปอมเสือส,สร้างมาอย่างเี่เนาะทุกคนเนาะอืมอันนี้กะงามไปแบบนะี้ทุกคนเนาะตอนนี้จะเป็นแต้มไปเต็ดุลลนะเบิ่งลนะงามไอจัว นาอยขอถามเนี่ยอันนี้เป็นแต้มเกี่ยวกับนไหมมันบ้าจ่อบวดมากก็เห็นเลยมันบ้าโอ้งามเนาะอันนี้เป็นประตูไม้มันบ้าตัวนี้เป็นลายแบบเก่าแก่ตะกี้เนาะเมื่วนหายจะเป็นคนตะกี้เนาะกับบอมีเครื่องเทคโนโลยีคือตัวนี้กับเป็นพวกจำพวกไม้เนาะอันนี้จะเป็นฐานพระกับเป็นไม้มือนกันทุกคน นาไม่เห็ดเนาะสิงามดีนะ จาะเหมือนันเพื่อนทุกคนเปิดสิมแล้าะจอยคุณนายชีอ,ออกไปแล้วขอบใจหลายๆเด้อโด,ย,ดยขอบใจหลายจาะเนาะใจดีมาเปิดสิมให้เอาได้ก,กลับไปบทุทธรูปองป,ป,ประธานนะทุกคนหลายรอบด้วยผู้พาปลาดุงทุกคนเนะสงบงเงียบไม่มีสิ่งรบกวนมาเบิ่งห้องนี้ทุกคน สิพาทุกคนมาเบึ่งอย่างอยู่หลังวัดนาะทุกคนหลังวัดตัวนี้จะเป็นคล้ายๆเป็นห้องถทงอาบน้ำไว้เพื่ออาบน้ำนะทุกคนะทําความสะอาดครูบาอาจารย์ไอจ่วเพื่อนะงาก็แลแล้วยางมาทางนี้ทุกคนฟังแต่เสียงจิงหล,ลิจิโรจักจันว้าว หมเหย็นกันนะเนาะมีต้นโพอยู่สองต้นบักใหญ่สามต้นมีต้นโพอยู่สมต้นบักใหญ่ต้นี้หลายห้อยปีหลีพวกเนะอุย้ยมีหมักมีหมักหลอดอีกเนาะกลางวินนี่ถือว่างามงามลงคื้นบนเนื้อใจแนละ้ว <laughs> เพราะว่ามันเป็นเดินกว่วงแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเห็นห แต่ก่อนเนาะก่อนที่บบมีโควิดนะน่ะเนพิ่นว่านี่วัดนี้ถือว่าเป็นวัดที่เตาโฮมอ่าพุทธศาสต์สนิกสนเนาะทุกคนเนาะในร้ยายบ้านเพื่อมาเหตุบุญประจำปีให้แก่วัดวา,า,ห,าห้ามเขาเนาะเป็นการรักษาพุทธศาสนาเขาไว้ถือว่ามีความเป็นเอกลัก,กษณ์และก็ดังเดิมเนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นกุฏิน่าจะเป็นกุฏิไหม่ที่ว่าเพิ่นเอาไม้มาเหตุเนาะนี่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 เห็นบ่นน นี่สเสาเฮือนนลยแบบนี้เลยเน,นะโอ้เป็นหินหนี่เขาจ้าใส่ยังซี่นะทุกคนนะเห็นปะเขาฝังไปอยู่ในน,นั่นนน่ะแต่ว่าในะสมัยตะกี้เนาะเพิ่นน่าจะบูมีปุ่นใช่ไหมอย่างิ่นก็นจะเอาวางไว้ซืนะ่อๆเนาะขอทีเห็ดพื้นมันเพียงเนาะวางไว้ออเอาเฮือนตั้งใส่อันนี้เป็นใส่น้ำมันเนะะาะเพร่ะบรให้มันมีปวกกัดตัว,นะสว,สวเสาเสาเฮือนงานนี่ได้เห็นแล้วนะทุกคนนะ ว้าวบรรยากาศบอกเลยว่าสุดยอดสุดติง่งเลงอันนี้เป็นเครือมรกดทุกคนเห็นไหมเครือมรกตบุญใหญ่แล้วก็เมันเอาไม้มาสานกันเป็นเตียนั่งเียงนอนได้เนาะทุกคน,น,นเห็นไหเครือมรกดช่วงนี้มันก็นสุกไปแล้วเนาะบุงนี่เฮียาตามพื้นเต็มเลยหวานก็แหละมรกดหน่วยกบเป็นนนี่นะอ้เต็มเลยทุกคนเอ้ย หรืออะไรแดงเต้มเว้ยหัวเนี่ยผมไม่ไปกินเนาะส่วนว่าอยู่ในเมืองเขานี่ได้ซื้อกิ่นใน 5, ในหน่าวพันได้เนาะเดียวกินกินแป๊บเดียวก็บเบิดแล้วเนาะแต่ว่าอยู่พี่เน่ะมึงแม่ผมมีไปกินเลยปล่อยสุกอย่างสิบเลยลนอย่างสิเนาะซุบาระเลยเนาะบอนทีว่ามันมีหลายเขากับบุคคลมีคนกินเนาะสุดยอดสุดยอดโอ้ยแต่เสพเท่ดิขเขาแจวมานน้ำมอเมเน่า, <laughs> างามเลยงามเลย คือใจแท้นี่ยอยากานิมนต์คุบาเพื่อนเนาะมาเราประวัติความเป็นมาของวัดให้ฟังแต่ผืนติดอนิมนต์อยู่เนาะติดนิมนต์ผู้ใหญ่เพื่อนมาลมเกี่ยวกับการชีพบุญบ้านบุญปีใหม่เนี่เนาะใกล้ชิฮอดปีใหม่ลแล้วแล้วดิเพื่อนก็เลยว่าบรสะดวกมาพาเฮาเดินชมเนาะก็ได้ข้อมูลร่าวขามาก็อยากเล่าให้ทุกคนได้ฟังแบบนี้แหลนะเนาะ แต่ที่ว่าเป็นอีอย่างที่ว่านาตื่นตาตื่นใจเนาะเกิดมายังบ่กเคยเห็นฮอาตีนเสาเปลี่ยนหินนั่นแหละอ่าอีกอย่างวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดที่เก่าแก่ของอ่าหมู่บ้านแห่งนี้เนาะเป็นวัดของชนเผ่าลือ้อคนเผ่าลื้อเป็นอ่าคนลาวเฮานี่แหละแต่ว่าเป็นคนเผ่าลื้อเนาะที่ว่าเป็นอพยพมาแต่สิบสองพรราเป็นลื้อสิบสองพรรนาแทุกคนเนาะแต่จีนมดแหละมาลงมากระแจกใหญ่ยยกันทั่วประเทศลาวนี่เลยเออสุดยอด ผมเย็ยนเย็ยนดีครัะนะสำหรับมือนี้เนาะสีจากทุกคนไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนแล้วเจอกันอย่าลืมเนาะกดไลค์กดซับกดแชร์ให้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเอาให้คลิปต่อไปบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อบายบาย